เราทําหน้าที่กันคนเรฟันเฟืองเช่นสมมุตินาฬิกาครับเข็มมันจะเดินได้มันก็ต้องมีกลไกลไกลไกจะทํางานได้ก็จะมีเฟืองชิ้นนี้เฟืองชิ้นนั้นเราจะไม่สามารถขาดฟันเฟืองไหน ออกไปได้เลยครับอย่างผมก็ทําหน้าที่ดูแลในเรื่องของการตลาดแผนกผมทั้งหมดก็จะดูแลในเรื่องของโปรดักชันแผนกของผู้บริหารทั้งหมดก็กําหนดทิศท,ทางซึ่งในแต่ละพาร์ทนะครับมีความเท่าเทียมกันหมดเลยไม่ได้แปลว่าผู้บริหารจะมีศักดินาหรืออะไรสูงกว่าฟันเฟืองชิ้นอื่นๆนะครับถ้าจะพูดจริงๆแล้วนะครับบริษัท DI ียร์ค Group ไม่ได้มีตัวแทนสักคนเดียวเลยนะฮะชื่อบริษัทก็บอกอยู่แล้วครับ DI icon Group g r o กรุ๊ปมันคือพวกเราอะครับ คนกลุ่มก้อนเดียวกันเราจึงเปรียบเสมือนว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทร่วมกันนะครับและจริงๆแล้วที่เราเข้าใจกันว่าเขาคือตัวแทนจําหน่ายครับจริงๆมันเป็นคำนี้เนื่องจากว่ามันสามารถเข้าใจได้ง่ายว่าอ๋อเขามีหน้าที่เป็นด่านหน้าในการที่จะนําสินค้าไปสู่มือของผู้บริโภคหรือการขยายสาขาของพวกเราทั้งหมดจริงๆแล้วเขาคือฟันเฟืองที่สําคัญที่สุดนะครับเขาคือเจ้าของบริษัทคนหนึ่งที่ทําหน้าที่ขยายบริษัทให้ไปที่รู้จักมากขึ้นและทําให้สินค้าของเราถูก ใช้ได้จริงและถูกซื้อซ้ําได้มากที่สุด mm hmm. เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า mm hmm. ฟ,ฟันเฟืองชิ้นนี้ครับสำคัญที่สุดสําหรับบริษัทเราละเราจะบอกว่าเขาคือหุ้นส่วนของบริษัท mm hmm. เดียร์ฮังกุบ